สองฝั่งนี่แหละครับ ที่จริงตัว ทางด่วน หลายๆที่นะฮะถ้าเป็นไปได้ก็มีอย่างนี้ก็ดีนะ เป็นจุดพักแวะ ของผู้โดยสาร แบบถ้าเป็นไปได้นะอยากจะเสริมตรง ให้มีแบบบางทีคนขับรถทางไกลอ่ะให้มีที่จอดพักสำหรับบางทีคนขับรถไม่ไหวอ่ะเหมือนกับต่างประเทศอ่ะ คือขับรถไม่ไหวคุณก็ ไปจอดพักแล้วก็มีห้องน้ำบริการให้เขาอาบอะไรเงี้ย แล้วก็มีศูนย์อาหารเป็นร้านอาหารเปิด แบบต่างประเทศผู้รายงานเคยดูในคลิปอ่ะมันจะมีนะ ที่แบบว่าบางคนเดินทางไกลเหนื่อยๆเงี้ยเขาก็มีอีกมุมหนึ่งที่ทำเป็นแบบที่จอดรถบางคนอาจจะเป็นรถนอนบางคนอาจจะเป็นอะไรเงี้ยแล้วก็มีที่พักที่จอดนอนอย่างเงี้ย ซ้ายมือ ซ้ายมือเนี่ยเขากำลังจะขยายผิวจราจรอีกช่องหนึ่งอีกเลนหนึ่ง เพื่อรองรับเห็นว่าปริมาณรถมันเยอะนี่เห็นทำอยู่ รองรับ การจราจรอีกช่องหนึ่งเลนหนึ่งนะฮะซ้ายมือนี่ เลี้ยวขวาก็ไปทางบางปะกงสะเชิงเทราสะเชิงเทรานะฮะสะเชิงเทรา สะเชิงเทรา ไปไหว้หลวงพ่อโสธรนะครับ เนี่ยเขากำลังทำขยายอยู่ในผิวนี้ รองรับ ยิ่งช่วงเมษาเทศกาลนี่โอ้ถนนหนทางถ้าที่ไหนไม่เสร็จนะก็ ลำบากนะเดินทางรถติดๆนี่โอ้ครับงั้น เดือนนี้เป็นไปได้นะฮะ ท่านใดที่รู้ว่าจะต้องเดินทางไกลก็เช็คสภาพรถให้เรียบร้อยนะครับ เดินทางไกลเช็คสภาพรถให้เรียบร้อยเพื่อ เตรียมตัวเดินทาง เตรียมตัวเดินทางไกลอ่ะนะ เช็คสภาพรถ ให้ดูเรียบร้อย พวกระบบเบรกระบบยางน้ำมันเครื่องความเย็น อะไรเงี้ยดูให้เรียบร้อยเพราะว่าก่อนจะเดินทางไกลเนี่ย จะต้องตรวจดูพวกนี้ให้เรียบร้อยไม่งั้น ระบบไฟระบบแบตอะไรเงี้ยดูให้เรียบร้อยเดินทางไกลเดี๋ยวไปเจออุบัติเหตุเดี๋ยวก็เสียเสียเวลานะครับ อันนี้ก็เลยแม่น้ำบางปะกงมาแล้ว เห็นไหมป้ายบอกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง เดี๋ยวผู้รายงานก็ ก่อนจะถึงป้ายตรวจจับผู้รายงานก็ลดความเร็วลงมา อย่างนั้นเราต้องคอยมองด้วยนะครับไม่ใช่ขับเพลินนะ ต้องคอยมองแล้วตรงไหนมันมีป้ายอะไรเงี้ยพอเราเห็นเราก็ถอนคันเร่งได้ ก็อีกมันก็เดินเป็นการ ป้องกันไปอีกทีหนึ่งนะฮะอย่าเหยียบเพลินนะอย่าเหยียบเพลิน ไม่งั้นอันตราย เห็นรถหลังมาเร็วเข้าไปก่อน เออ ดีรถติดติดนี่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะ ขับรถติดติดเนี่ยเหนื่อยเหมือนกันนะรถติดติดนะ ฉันบอกว่าเวลาขับรถเดินทางไกลเนี่ยถ้าง่วงก็ให้จอดพักนะอย่าไปฝืนนะเข้าปั๊มอะไรเงี้ยพัก ข้างหน้าจะถึงนะป้ายตรวจจับความเร็วต้องระวังนะครับ ต้องระวัง เป็นไปได้ก็ ชะลอชะลอไว้ ไม่งั้นอันตราย เส้น ถนนเนี่ยถ้า รถไม่ติด ฝนไม่ตก การจราจรโอ้ยขับคล่องตัวดีฮะใช้เวลาเดินทางจากกรุงเทพมา เที่ยวแหลมฉบังพัทยาเนี่ยแป๊บเดียวฮะ ถ้ารถไม่ติดนะฝนไม่ตกนะแป๊บเดียว ไม่นานด้วย ตรงนี้เป็นต่างระดับ ต่างระดับอะไรนะชื่อบางอะไรนั่นน่ะต่างระดับบางควาย <laughs> ต่างระดับบางควายจริงๆนะครับชื่อจริงๆนะฮะไม่ใช่ว่าผู้รายงานผู้เล่นนะ ชื่อจริงๆต่างระดับบางควายตรงเนี้ย สมัยก่อนคงจะมีเป็นทุ่งนาคนชาวบ้านแถวนี้เขาเอาควายมาเลี้ยง เลยชื่อว่าต่างระดับบางควาย ขับดีครับถนนเส้นนี้ฮะ ถ้ารถไม่ติดในข้างหน้าจะมีป้ายเห็นไหม ป้ายตรวจจับความเร็วแล้ว ต้องระวัง ป้ายตรวจจับความเร็ว โอ้โห จะไปอะไรกันเร็วขนาดนั้น ขับรถเนาะ ใจเย็นๆ อย่าไปรีบร้อน ตรงนี้ก็ใกล้จะถึงตัวช่วง สนามบินสุวรรณภูมิแล้วนะครับ ใกล้จะถึงสนามบินสุวรรณภูมิแล้วตรง ก็ ชม ถนนสายแม่หมายเลขเจ็ดไปเพลินๆนะครับผม บรรยากาศกลางวันก็ดูสดใสนะฮะ ดูสดใส ไปสี่ช่องจราจรกับสี่ช่องจราจรก็ถือว่าโอเคนะ ถ้ารถไม่ติดเนี่ยก็ทำความเร็วได้นะฮะรถไม่ติดก็ทำความเร็วได้ ตรงนี้ก็ทำดีมากตรงคอสะพานเนี่ยไม่มีกระโดด ปกติเนี่ยถนนบางเส้นเนี่ยพอคอสะพานเนี่ยขึ้นคอสะพานจะโดดนะฮะ ขับรถขึ้นจะโดด เพราะว่าเขาปรับไม่ไม่ไม่เสมอไม่เรียบนะฮะมันจะโดด แต่ว่าตรงนี้เขาปรับดีนะฮะ ไงฝากกดไลค์กด subscribe ช่องเตย YouTube พาเที่ยวชมเตยอินชัวรันส์พาเที่ยวชม วันจันทร์ที่สี่มีนาสองห้าหกเจ็ด ไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปมาให้ชมนะครับผม คลิปต่อๆมา มาให้ชมว่าเป็นยังไงก็ฝากกดไลค์กด